เอาล่ะนี่คุณทำดีแล้ว tower นี่มันไม่ยากเลยนะมันง่ายมากแค่คุณต้องแบบว่าหาคำใบ้นะฉันจะให้คำใบ้ถ้าคุณไม่ไหว obby อะไรเนี่ยมีคนมาคุยด้วย <laughs> สวัสดีคนด้วยนะครับนี่คือ Troll is a Pinning นะครับแต่ว่าอันนี้แปลกและแตกต่างไปนิดนึงเขาบอกว่าใช้ IQ นิดหน่อยใช้หัวนิดนึงทำไม <laughs> ทำไมมันมีอะไรต้องใช้หัวเอาละเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่อันแรก easy อันนี้ไงก็ต้องกระโดดปกติแล้วถ้าโดนอ่ะ <laughs> คือใช้หัวอย่าให้โดนหลอกเมื่อกี้มีคนมาพูดด้วยตามฉันมาอ๋อต้องตามสีเหลืองโอ้ มีสมองคอยบอกว่าเราต้องเล่นยังไงนี่ไงก็คือไปข้างบนโอ้แบบนี้ง่ายเนี่ยโอ้แอดมินครับ <laughs> อันนี้ก็ โอ้โหเสีย Robux อย่างเดียวอันนี้คืออะไรเราต้องเหยียบมีใครตกลงไปเมื่อกี้เห็นแวบๆ <laughs> อันตรายแล้วเอ้า ที่เราทำไมเราไปไม่ได้อะเนี่ย โอ้ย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 เจ็บด้วยเมื่อกี้เอา โอ้มีปิดปิดเปิดเปิดใจเย็นนะเจ้าสมองที่คุยกับเราเมื่อกี้ช่วยกันหน่อยสิ <laughs> จะได้ผ่านไปด้วยกันเนี่ย นี่เปิดปุ๊บไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ จุดผ่านใช้สมองและจุดที่สองใช้อะไร <laughs> ใช้สมองเหมือนกันแต่ว่าเอาละ ลองดูโค้ดนะมันมีโค้ดซ่อนอยู่ เปิดเอาไว้โอ้โหเปิดนานมากลูกพี่ <laughs> อ๋อมันก็คือใช้สมองไอ้นี้ใช้ส่วนของ cerebrum หรือว่าส่วนของความจำ มั่วนะผมมั่วนะ cerebrum เมื่อกี้อย่าไปเชื่อไม่รู้ว่าส่วนนั้นชื่ออะไรด้วย ใครปาดหน้าเมื่อกี้ <laughs> กูสากกดตั้งนานเลขอะไร เลขอะไร บอกหน่อยสิ4593อย่างมั่วเลย <laughs> ไม่โอเคถูกเฉยเลยไปไปไป 4593เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเคครับอันนี้อะไร เอาละอันนี้คือถึงด่านต่อไปที่เราต้องใช้ปุ่มมันจะเป็นนะโอ้โอ้โอ้เพื่อนกดให้แบบนี้ก็เราไปด้วยกันดีกว่ามาทุกคนอันนี้ warp ได้ไหม warp น่าจะได้นะทุกคนผมว่าอันนี้ warp ได้ ไม่ได้ <laughs> warp ได้ไหม โอ้ได้ warp ได้ปึ๊บปึ๊บอ้าวมันก็ยากนะ warp ยากนะอันนี้ warp ได้ warp ได้โอ้ เรานี่มันเก่งจริงเลยแต่ก็แค่ต้องไปด้านซ้ายตรงนี้ easy โอ้โห โอ้โห <laughs> ผมไม่ต้องไปโดนแกล้งข้างหลังนี้เลย โอ้นี่คือพลังแห่ง wall off ครับ ขออนุญาตไปหน่อยดูสิ นี่ถ้าผมไปทำปกติเนี่ยคือต้องไปตรงกลมตรงกลมตรงนั้นแล้วก็นี่โดนแกล้งโอ้โหแล้วบอกไว้เลยว่าผมไม่โดน <laughs> พลังแห่ง ขอโทษนะ <laughs> แค่อยากลองดูปุ่ม เบคอนใจเย็นใจเย็นเราไม่แกล้งคุณเราผมไม่แกล้งคนอื่นเลยครับผมไม่แกล้งคนอื่นเลยครับผมไม่แกล้ง <laughs> อย่าโอเคโอเคไม่แกล้งแล้วไปดีกว่า <laughs> บอออฟผ่านเลยครับตรงนี้ขอบคุณมากเลย เรียกได้ว่านี่ไงใช้สมองของจริงอ๋อ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคกลับมาที่เดิมอันนี้เขาบอกว่าสมองข้างบนบอกว่าให้ตามมา <laughs> โดนหลอกอีกแล้ว โอเคก็ได้นะตามมาปกติอ้าวอันนี้อะไรอีกเนี่ย เอาละลองดูรอบๆสิมันมีโค้ดซ่อนอยู่นะโค้ดลับรอบๆอ่ะ ไปเอา4593 4593ไปดีกว่าไปโอเค <laughs> โอเคมีคนกดให้ก็ขอบคุณมากไม่ต้องเสียเวลากดปุ่มอยู่ไปครับเราไปกันต่อ อึ๊บ อัพโอ้ยสีแดงนี่เจ็บแน่เลยผมว่าสีแดงนี่เจ็บครับ เกือบตายโอ้อันนี้อะไรอีก มีคนกดปุ่มให้ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมกดปุ่มให้ครับ เจ๊ไม่ต้องห่วงผมไปแล้วครับ <laughs> เจ๊มาทันไหม เจ๊ มาทันมาสิเจ๊ลงมาดู ลงมาเลย เจ๊ทันแล้วมาเลยเจ๊สุดยอด ไปเจ๊เราไปเจ๊สมศรีไปด้วยกันไป <laughs> เจ๊สมศรีจริงด้วยแต่งตัวเหมือนรหัสเจ๊สมศรีเลยมาครับมาอันนี้ทางปกติง่ายง่ายง่ายหรือเปล่าง่ายอยู่ง่ายอยู่โอเค อันนี้ก็ไปทางนี้ใช่ไหมโอ้ create นะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้โอเคเป็นทางปกติครับอึ๊บกระโดดอึ๊บกระโดดไปได้ไหมไม่ได้อันนี้คือต้องใช้สมองนิดนึงครับทุกโอ้ มีเลื่อนด้วยเหรอโอ้มีเลื่อนนิดนึง อึ๊บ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 โอเคแล้วไปทางนี้ชึบชับอ้าวเจ๊ <laughs> เจ๊ใช้ปุ่มที่ผมกดนี่ไม่เป็นไรเราก็ช่วยกันนะต่างคนก็ต่างช่วยกันกดปุ่มให้นะครับเจ๊สมศรีเราไปด้วยกันนะเจ๊นะเจ๊ไปเจ๊อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้ตรงนี้วอปไม่เอาดีกว่า <laughs> ไปทางปกติก็ได้เอาเจ๊ผมเห็นแป๊บๆ <laughs> เจ๊หล่นเจ๊หล่นเจ๊หล่นอุ้ยเราก็เกือบหล่นเหมือนกันนะเนี่ยเอาละสีแดงนี้โดดโดดอุ้ย มาที่เดิม เราจะต้องกะจังหวะซ้าย ซ้ายอึบอึบอึบขวาอึบอึบไปแย่ ตรงนี้อะไรอีก อึบอ๋อเป็นทาง แล้ว มีปีน งง <laughs> ปีนก็ได้กระโดดก็ได้แล้วแต่ความชอบใช่ไหมสีแดงห้ามโดน อ่าฮะอ๋อกดเสร็จก็ต้องกลับไปทางเดิม อือฮึอือฮึโอ้เป็นเส้นแบบนี้โอเคกระโดดไปกระโดดไปอันนี้4 5 9 3อ้าว what เลขตรงนี้เลขอะไรอะโอ้โอ้1 1 1 2 2 3 3 4 4นี่ไงโอ้โหนี่มัน obby แห่งสมองชัดๆบอกเลยว่า <laughs> IQ เรามันมากกว่า 30,000 ล้านนี่เป็นไง <laughs> เก่งจริงตัวเราเอาล่ะคุณทำได้คุณทำได้ดีมากขอบคุณมากเลยนะเจ้าสมอง <laughs> สมองของเรานี่แหละที่ชมตัวเองอุ้ยอุ้ยก็คือชม ไม่น่าชมเลยสมอง <laughs> สมองชมปุ๊บเบอร์เลยครับ มาที่เดิมแล้ว <laughs> กดปุ๊บขยับปั๊บโอเคโอเค เมื่อกี้เราพลาดตรงไหนนะตรงนี้ปะ ตรงนั้นน่าจะตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บปีนโอเค โอเคโอเคไปไหนต่อไปนี้ อัพโอ้ เรียกว่า obby บวกสมองครับอันนี้ ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วโอเค อันนี้คืออะไรอีกอะโอ้ไปข้างบนครับอันนี้โอ้ใกล้จบแล้ว โอ้โห ค่อนข้างยากค่อนข้างยากอยู่แต่ว่า ไปไง โอ้ มีลิฟต์มีลิฟต์ ได้ไปทางนี้โอเค โอ้นี่ลาวาหรือเปล่าแดงๆเอาละตรงนี้เนี่ยอ้าว อ๋อมันขยับได้เหรออ๋อเขาบอกว่ามันสามารถขยับได้สมองเมื่อกี้โอ้นี่ไงอันนี้คือถ้าผมดันตกอะทำไงอะเนี่ย ปึ๊บดันขึ้นไปโอเค โอ้ no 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 อย่าทำอย่างนี้โอเคได้แล้วอึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไปเลย โอเคอ๋อเรียบร้อยได้แล้วแล้ว ไปข้างบนนี้ยังไงอะกระโดดไปเลยเหรอปึ๊บอ๋อได้กระโดดไปเลยได้โอ้ การใช้สมองจะจบลงแล้วหรือยังแป๊บหนึ่ง โอ้คุณเกือบจะถึงแล้วล่ะถึงไหนโอ้ <laughs> นี่คือแมปสมองโอ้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 ยเกือบตกเมื่อกี้ <laughs> สีใสลุกมาเลยเชียวโอ้โหนี่คือแบบ obby แบบอ้าวยังไม่จบอีก <laughs> ไอ้นี้โอ้ของฟรีเรียบร้อย <laughs> จะจบอยู่แล้วยังไม่แจกอีกอันนี้ค้อน OP ตีแล้วโดนแบนมาเนี่ย น่าจะค้อน OP ได้เนี่ยครับผม อันนี้คือ map ใหม่ครับ map ที่ใช้สมองขึ้นมาต่อจากนี้น่าจะมีใช้สมองมากกว่านี้อีกนะครับมาน่าจะมาอีกเรื่อยๆนะ map แนวนี้นะครับแนวเกียนก็มาแล้วอันนี้ทั้งเกียนทั้งใช้สมองเลย <laughs> และเรียบร้อยโอ้เย่ โอ้ไม่โดนเกียนเลยเราเล่นอันนี้วอลออฟขึ้นมา <laughs> ก็เลยไม่โดนเกียนอะแป๊บนึงนะแวะไปตรงที่โดนเกียนหน่อยฮึบ ฮึบตรงนี้ตรงนี้กระโดดไป นี่ไงผมเจอแล้วต้องอยู่ฝั่งซ้ายเล็งครับเล็ง <laughs> ถ้าแกแกล้งเพื่อนไปแต่คนเดียวนะ แกโดนฉันแน่ <laughs> ไอคนเดียว จีจี <laughs> แก ทำงี้ทำไมวีตบเลยตบเลยเอาโอ้ยขอโทษทำไมตบไม่ไปเพื่อนเป็น GM เหรอตบขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับเอา มา <laughs> เป็นเราเองที่ชอบเกลียดคนอื่น แต่นี่ผมตั้งใจคนที่สอง <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ <laughs> แบบสุดใช้สมองสุดเครียดแต่ว่านี่คือแบบยังเริ่มต้นนะยังชิวๆอนาคตน่าจะมีอีก เนี่ยอะไร <laughs> มีตัวช่วยด้วยเหรอโอ้เป็นยางอันนี้ยางอะไรยางกระโดดหรือยางวิ่งเร็วอันนี้คือยางวิ่งเร็วโอ้โหมันเลยแบบนี้โอเคงั้นฝากไว้เท่านี้นะครับ <laughs> obby ใช้สมองน่าจะมีอีกแน่นอนในอนาคตโอ้เดี๋ยวแวงนี้หน่อยมียางวิ่งเร็วแล้วน่าจะช่วยโอ้ช่วยได้มากเลยทุกคนเนี่ยโอ้มียางวิ่งเร็วขอโทษนะเพื่อนเมื่อกี้ โอ้ยมีวันหาย <laughs> ยางวิ่งเร็วติด speed ติด speed โอ้โอ้ตรงนี้โดนไม่ได้เลยนิดเดียวก็ไม่ได้อ้าวยางวิ่งเร็วเราหายไปแล้วครับโธ่อุตส่าห์สุ่มได้เมื่อกี้